มาแล้วครับ
กดเมนูหนึ่งครั้ง
ครับ
กดวงกลมสีแดงค้างไว้สิบวินาที
เปิดเครื่องใหม่ๆ แล้วว่า
อ่า แต่ทีนี้การเซตเครื่องเนี่ยไม่ต้องเซตบ่อยก็คือเซต ในกรณีที่เครื่องมันค้างหรือ error แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งปุ๊บแล้วก็ reset reset ก็คือ
เครื่องใหม่
พร้อมที่จะใช้งานอ่าโอเค การเซตค่าเดิมโรงงานเนี่ยเออเซตในกรณีที่เครื่อง error หรือว่าเราไปกดอะไรผิดก็คือให้มันกลับคืนค่าเดิมโรงงานเราเราไม่ไม่จำเป็นต้องไปเซตบ่อย
ครับ
ทีนี้วิธีการตั้งความเร็วเนี่ยก็คือกดเมนูหนึ่งครั้งปุ๊บ เอ่อแรงกดตัว F ตัวบนเนี่ยเป็นแรงกดแรงกดก็คือกดซ้ายขวาทีนี้ถ้าใช้ปากกาเนี่ยแรงกดก็อยู่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เอ่อตัวล่างเป็นความเร็วความเร็วเนี่ยเอ่อเอาสูงสุด ห้าร้อยก็ได้ครับเพราะมันวาดมันไม่ได้ตัดสติกเกอร์ อ่าแล้วเราก็กด enter ตามทุกครั้งหลังจากเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วก็ reset แค่นี้เองเครื่องจะตั้งแค่สองอย่างความเร็วกับเอ่อแรงกดเท่านั้นเอง อ่าทีนี้เราก็เลื่อนเอ่อหัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในปากกาประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็
ครับตรงตรงนี้ อาจารย์เลยครับผม
วิธีการตั้งกระดาษนะครับอ่าตัวถ่ายตรงนี้ ก็คือเราดันดันให้มันชิดฝั่งนี้ปึ๊บ
ตั้งนู้นนะฮะ
ฝั่งฝั่งนี้ครับผมชิดให้ชิดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็
ครับ โอเคครับผม
อ่าเสร็จแล้วก็ดึง ดึงกระดาษเนี่ยให้มัน ให้มันตึง เสร็จแล้วเราก็ อ่าให้ลูกกลิ้งเนี่ยอยู่ตรงกับไอตัวสีดำเนี่ยทุกอัน
ครับ
แล้วเราก็กด กดก็คือ ยกลูกกลิ้งขึ้น กดให้ให้อยู่ตรงสีดำทุกอัน
ครับ
สีดำทุกอัน เสร็จแล้วเราก็ผ่อน
ชิด ชิดแค่ ตรงนี้
อ่าแค่ตรงนี้เพราะว่ามันเข้าไม่ได้แล้วมันติดติดคานเหล็กข้างหลัง
อ๋อครับ
ครับ แล้วเราก็ผ่อน ผ่อนก็คือเราใช้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ผ่อนลงมาเลยสมมติว่าห้าเมตรเราก็ผ่อนลงมาห้าเมตรเลย มันก็จะมากองที่พื้นตรงนี้ไม่เป็นไร
ครับ
คือ ไม่มีผลอะไรแล้วเราก็ นี่เราเช็คดูกระดาษตรงไม่ตรงเนี่ยเรามาดูที่ตัวไอ้สายวัดตรงเนี้ยเราก็ลองเลื่อนดูปึ๊บอ่าตอนนี้มันอยู่ที่เลขหก
ครับ
ลองเฟดดูสักนิดนึง อ่าถ้ามันเลื่อนสองสามมิลเนี่ยไม่มีผลอะไรเพราะเราเผื่อไว้เป็นนิ้วเลยครับ
ครับ
อ่าโอเคทีนี้ถ้ามันดึงขึงตึงเนี่ยก็คือ ถ้าเครื่องมันดึงจากม้วนเนี่ย เอ่อมันจะไม่มีกำลังดึง
ครับต้อง
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องผ่อน
ต้อง กิ้ง
นี่เราก็ถ้าถ้าเช็คตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเราดึงกลับ
ดึงกลับ
ก็คือ เอาเอากลับนี่เราแค่เช็คดูว่ามันตรงไหมนี่ถ้ามัน มันไม่มันประมาณเนี่ยสองสามมิลเนี่ยไม่มีผลอะไรกับเอ่อไฟงานเราเลย
นี่นี่มัน
เราก็กลับ อ่าให้มันไปกองที่ ที่พื้นนี่แหละ โอเค
อันนี้ค่อยปอนเลยมานี่ไหมคือมัน
มันจะให้มันเลยมันหน่อย ไอ้ปากกาเนี่ยเราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอเคทีนี้วิธีการเอ่อตั้งค่าเดิมโรงงานก็คือกดเมนูหนึ่งเมนู เอ่อหนึ่งครั้งแล้วก็กดวงกลม
ครับ ครับ
ค้างไว้สิบวินาที
คือ
อ่าตั้งค่าเดิมโรงงานกลับถือว่าเราไปกดอะไรผิด
ตั้งค่าเพื่อ ครับ
error อะไรเงี้ยเราก็ให้มันกลับค่าค่าเดิมโรงงานแล้วก็กด
ครับ
enter หนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็ reset ทุกอย่างมันจะหายหมดเลยก็คือที่เราสมมติว่าเราอาจจะไปกดผิดเออเครื่องมัน
อืม
แฮงอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวขออีกรอบครับผมครับ
กดเมนูหนึ่งครั้ง